ถ้าอยากมาเที่ยวสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาแบบวันที่คนไม่เยอะ ก็อาจจะต้องลองมาเที่ยววันธรรมดาดูแล้วล่ะครับ ก็จะได้เจอบรรยากาศแบบที่ผมเจออยู่นี้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ของ SquidMan.ExE นะครับ ครั้งก่อนผมเคยพาพวกคุณมาเที่ยวที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาไปทีนึงแล้วนะครับ แต่วันนั้นเนี่ยคนเยอะมากๆเลย แล้วก็มาตอนเย็นด้วย ทีนี้ก็มีคนถามผมว่ามันจะมีโอกาสที่วันธรรมดาคนจะน้อยกว่าไหม เพราะวันที่มาครั้งก่อนเนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับ ผมก็เลยคิดว่าลองหาวันว่างที่เป็นวันธรรมดาลองมาดูดีกว่าครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนั่นเองนะครับ ถ้ามาช่วงกลางวันเนี่ยครับคนก็อาจจะไม่มีแน่ๆ แต่แดดก็ร้อนเกินไปครับ เลยมาตอนช่วง4 โมงเย็นดีกว่า ครั้งก่อนผมลองเดินจากฝั่งพระนคร ก็พบว่าเดินทางไกลมากๆครับ กว่าจะถึงทางขึ้นคราวนี้ก็เลยลองมาทางฝั่งคลองสานดูบ้างครับ ฝั่งนี้ดีหน่อยครับ เข้ามานิดนึงก็เจอจุดเช็คอินแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามจุดเช็คอินก็มีบริการน้ำดื่มฟรีด้วยครับผม
น้ำดื่มฟรี
เย็นๆเลย
โอ้ขอบคุณครับ ขอลองหน่อยอุ้ยเย็นด้วย โอ้โหพุ่งเลย
แถมเป็นน้ำดื่มเย็นๆเลยนะครับ ดีมากๆเลยสำหรับประชาชนที่เดินมาไกลๆเหนื่อยๆนะครับ ก็สามารถขอน้ำเย็นดื่มได้ ดื่มเสร็จแล้วอย่าลืมทิ้งใส่ถังขยะให้เรียบร้อยนะครับ ตรงฝั่งคลองสานนะครับ ก็จะมีตกแต่งเป็นสวนดอกไม้สวนป่านะครับ แต่งสวยงามมากๆเลย คือน่านั่งมากๆครับแถวนี้ มีทั้งร่ม มีทั้งต้นไม้ มีลานกีฬากิจกรรมด้วยครับสำหรับใครที่อยากจะมาออกกำลังกายมาเล่นกีฬาที่นี่ก็ดีเลย สนามกว้างมาก หรือใครอยากมาออกกำลังกายเชิงกายภาพบำบัด ฝั่งนี้ก็มีเครื่องออกกำลังกายหลาย ๆ แบบเลยครับ ทางเดินขึ้นบันไดสวนลอยฟ้าก็ไม่ไกลครับผม แถมตกแต่งสวยงามมากๆครับ เดินมาหน่อยนึงก็จะเจอจุดเช็คอินก่อนขึ้นสวนอีกครั้งครับ ซึ่งเราจะต้องลงชื่อเข้าชมโดยการเขียนก่อนนั่นเอง ที่หน้าทางเข้าก็เขียนกฎระเบียบต่างๆนะครับ ในการใช้สวนสาธารณะอย่างชัดเจนครับ ซึ่งผู้ที่มาใช้บริการก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ เพราะข้างบนเนี่ยช่วงเย็นก็จะมีเจ้าหน้าที่เดินตรวจด้วยครับ มีเขียนป้ายแยกต่างหากเลยครับว่าห้ามบินโดรน ส่วนจักรยานนำขึ้นมาได้ครับ เพียงแต่ว่าห้ามขี่ในสวนสาธารณะเท่านั้นเองครับ ซึ่งทางขึ้นสวนสาธารณะเนี่ยครับก็จะมีทางลาดสำหรับเข็นจักรยานขึ้นครับ แต่ไม่ใช่สำหรับวีลแชร์นะสำหรับใครที่มาด้วยวีลแชร์สามารถไปขอใช้บริการลิฟต์โดยสารขึ้นมาได้ครับ ระหว่างทางขึ้นนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่คนนิยมมาถ่ายรูปกัน ซึ่งจุดนี้ก็จะเห็นบรรยากาศนะครับ รถที่ติดอยู่บนสะพานปกเกล้าด้วย รถติดมากๆครับ ตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้ว สวนลอยฟ้าอาจจะคนไม่แน่น แต่ว่าถ้าขับรถมาตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ารถติดไม่สวยแน่นอนครับ บรรยากาศช่วง 4 โมงเนี่ยครับ แดดอาจจะแรงนิดนึงนะครับ ทีนี้สวนสาธารณะเขาก็มีมุมร่มๆนะครับ ให้เราเดินหลบแดดได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีพืชพันธุ์ต่างๆให้เราสำรวจด้วยครับ เป็นลักษณะพืชที่มีคุณสมบัติทางสมุนไพรนะครับ โดยจะมีป้ายเขียนกำกับไว้ตามพืชชนิดต่างๆนั่นเองครับผม อันนี้ผักโขมแดงครับ ใบต่างเหรียญ อันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เตยด่างครับ อันนี้คล้ายๆใบเตย แต่มีสีเขียวอ่อนสลับมาด้วย หญ้าหนวดแมวครับ อันนี้เคยได้ยินว่าเป็นชื่อสมุนไพรอย่างหนึ่ง พันงูครับ กระดุมทอง ผักโขมครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีคนแอบเด็ดไปอบชีสด้วยหรือเปล่าครับ ใบชะพลูครับ ใบใหญ่มากๆ ต้อยติ่งฝรั่งครับ เอื้องหมายนา อันนี้ชื่อแปลกไม่เคยได้ยินเหมือนกันครับ อันนี้เป็นดอกรักแต่ไม่ใช่ดอกรักธรรมดานะครับ เป็นดอกรักสีม่วงด้วย สวยเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับยังมีพืชอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้กล่าวนะครับ อาจจะต้องลองมาค้นหาดูเอาเองครับ แต่ที่นี่เขาเลี้ยงต้นไม้ดีนะ ขนาดแมลงยังมาอาศัยอยู่ได้ด้วยเลยครับ แม้ตอนนี้จะเวลาประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ แดดอาจจะแรงมากตอนเย็น แต่ว่าก็มีทางเดินในร่มเนี่ยครับ ซึ่งเราสามารถเดินดูต้นไม้ใบไม้ต่างๆนะครับ เพลิดเพลินแล้วก็เรียนรู้ไปกับมัน สนุกสนานครับ แล้วก็เดินเนี่ยสบายๆเลยครับ อาจจะมีเสียงรถฝั่งด้านซ้ายนิดนึงนะครับ ที่จะดังหน่อย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือมันไม่ได้สัมผัสถึงกลิ่นของควันรถอะไรเงี้ยครับ คือเดินมาทั้งสองครั้งคือรู้สึกเลยนะว่าไม่ได้กลิ่นควันรถครับ แต่เสียงรถเนี่ยดังมาก ซึ่งคนที่มาใช้สะพานนี้เป็นทางข้ามนะครับ ก็เลือกที่จะเดินในร่มกันนะครับ เพราะตอนนี้แดดแรง การเดินลุยฝ่าแดดฝั่งนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแดดตอนช่วง 4 โมงครึ่ง 5 โมงเนี่ยแดดค่อนข้างจะแรง แต่ก็ดีนะครับสำหรับคนที่มาถ่ายรูป ก็จะได้บรรยากาศท้องฟ้าที่โล่งๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนนะครับ อาจจะมีส่วนตรงกลางสะพานครับผม ซึ่งเป็นส่วนที่บรรจบของทางทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้จะไม่มีทางเดินที่เป็นร่มนะครับ อย่างที่เห็นเลยครับว่าพอหันออกมาเนี่ยครับ ฝั่งสะพานพุทธเนี่ยแดดแรงมาก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตอนนี้คือแทบไม่มีคนเดินเลยครับ ถ้าอยากมาคนน้อยๆเนี่ย ตอนนี้เด็ดมากๆเลย ดังนั้นถ้าใครที่จะมาถ่ายรูปครับ แนะนำว่าให้เอาร่มมาเผื่อด้วยนะครับ จะได้ไม่เจอแดดที่แรงแล้วก็รู้สึกแสบตาเกินไป ช่วงนี้ก็ใกล้5 โมงเย็นแล้วครับ แดดเนี่ยยังแรงอยู่ แต่ก็เริ่มเห็นแล้วครับว่ามีคนมาใช้บริการเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปมา นี่เลยครับ ทำให้เห็นเลยว่าแดดแรงจริงๆ เดี๋ยวเราลองมาเดินจุดที่คนชอบนิยมมานั่งกันดีกว่าครับ คราวที่แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าจุดนี้คนแน่นมาก เพราะว่าจุดนี้เนี่ยครับ เห็นมุม ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ฝั่งพระนครแล้วก็ฝั่งคลองสานเนี่ยชัดเจนเลย ขอโทษครับ เมื่อกี้ผมยืนบังวิวใช่ไหม โทษที โทษที อ่ะ ลองดูวิวแบบที่ผมกำลังยืนมองดูอยู่ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันสวยมากๆ ซึ่งถ้านั่งดูฝั่งนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ตอนที่มาครั้งที่แล้วเนี่ย ตอนเย็นแดดไม่มีเนี่ย นั่งเพลินมาก ลมแรงมากเลยครับผม เป็นมุมที่สามารถเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสวยมากๆครับผม แล้วผมเชื่อเลยว่า ถ้าเปิดให้นั่งถึงตอนดึกเนี่ยครับ ก็ยังจะมีคนนั่งดูอยู่แน่นอนครับ แต่ที่นี่ยังคงเปิดถึง2 ทุ่มครับ เมื่อมองจากมุมที่ผมนั่งอยู่นะครับ ก็จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าเห็นไปไกลถึงสีลมสาทรเลยครับ ตึกมหานครก็ยังเห็นไกลมากๆ แต่การนั่งชมวิวเวลานี้เนี่ยครับ สำหรับคนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าร้อนไปนิดนึงนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนมานั่งเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองเดินไปที่มุมอื่นดูดีกว่าครับ มุมนี้ครั้งก่อนผมมาฝั่งพระนครนะครับ ก็มาขึ้นทางนี้แหละ บันไดก็จะเป็นบันไดตรงขึ้นมาเลยครับ ด้านซ้ายมือของผมก็จะมีเขียนที่มาที่ไปนะครับ ของสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาว่าสร้างขึ้นเมื่อไร แล้วก็สร้างขึ้นเพราะเหตุผลอะไรนะครับ รวมถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาแห่งนี้นะครับผม ซึ่งข้อมูลนอกจากภาษาไทยแล้วเนี่ยครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนด้วยครับ ดังนั้นถ้าถามผมว่าที่นี่ควรจะมาตอนไหนคนถึงจะน้อย แล้วก็มาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆได้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าวันธรรมดาเนี่ยแหละครับ ไม่จำเป็นต้องมาตอนเที่ยงแดดแรงๆก็ได้นะ มาตอนเย็นประมาณ4โมง5โมงนะครับ คนก็ยังน้อยอยู่ สามารถถ่ายรูปได้สบายเลย ตอนนี้พวกผึ้งพวกแมลงก็มาหาเกสรกันนะครับ ตามดอกไม้ต่างๆ ถ้าเรามาเดินช่วงนี้นะครับในเวลาราชการเนี่ยก็จะพอได้ยินเสียงน้ำนะครับ เล็กๆอยู่ข้างๆเหมือนคล้ายๆน้ำตกนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาเปิดน้ำผ่านสายยางรดน้ำอยู่ให้ดินชุ่มชื้นอยู่เสมอนั่นเองครับ ตอนนี้5โมงเศษๆแล้วครับ ก็เริ่มมีคนมาถ่ายรูปมานั่งดูวิว แต่รถติดมากๆเลยตอนนี้ คนที่อยู่สวนลอยฟ้าอาจจะชิลนะครับ แต่ข้างล่างนี่คือรถติด ทางซ้ายของผมที่รถติดนะครับ เป็นรถจากฝั่งพระนครนะครับ ข้ามไปยังฝั่งธน ส่วนรถทางขวามือเนี่ยที่เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือรถจากทางฝั่งธน เข้ามาทางฝั่งพระนคร เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตอน5โมงเย็นแล้วครับ ก็เป็นเวลาที่คนเลิกงานแล้วกลับบ้านกันนั่นเองครับ ถ้าถามความรู้สึกผมนะครับว่าพอเป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าอย่างนี้เนี่ย บรรยากาศเนี่ยมันจะต่างกับสวนสาธารณะทั่วไปไหมครับสำหรับผมก็มองว่าแตกต่างแหละครับ แต่ก็มีความเป็นสวนสาธารณะอยู่ ยังมีคนมาทำกิจกรรม นั่งพูดคุย นั่งดูวิวพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ ผมว่ามันก็เป็นจุดประสงค์หนึ่งของสวนสาธารณะแล้วนะ ระหว่างที่ผมนั่งพักอยู่ก็เห็นเจ้าหน้าที่มาตัดแต่งกิ่งต้นไม้ให้สวยงามนะครับ ก็ดีครับ มันก็เป็นการปรับภูมิทัศน์ไม่ให้มันดูรก แล้วก็ให้ดูสะอาดตาอยู่สม่ำเสมอนั่นเอง ขอชื่นชมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5โมงจะครึ่งแล้วครับ รถฝั่งที่ออกนอกเมืองก็ยังคงแบบติดแล้วก็เคลื่อนตัวได้สลับกันไปนะครับ แต่รถเยอะมากๆ ในขณะเดียวกันคนที่ขึ้นมาเดินที่สวนลอยฟ้านะครับ ก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว แต่อาจจะไม่เยอะเท่าวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองครับ ผมว่าวันธรรมดาเนี่ยก็เหมาะที่จะมาเที่ยวนะ ถ้ามีโอกาสมีเวลานะครับผม แดดอาจจะแรงนิดนึง แต่ผมชอบที่วิวที่เนี่ยสวยดี ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้า เจอแมว เฮ้ย เจ้าเหลืองมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ตัวผู้ซะด้วยนะครับ มองตาไม่กระพริบเลย